ค่ะวันนี้มาชมดอกไม้กับยายด้วยนะคะ ช่อง เอ ที ซี Family จ้า อันนี้เพื่อนๆเรียกดอกอะไรคะ ยายก็จำชื่อไม่ได้จ้ะ ดอก ดอกบานที่ไม่รู้โรยนะมั้ง มันไม่เคยโรยนะคะ ดูสิเมล็ดน่ะ เมล็ดมันไม่เคยโรยออกนะคะ ยายก็เรียกดอกบานไม่รู้โรย สวยนะคะ มันมีเมล็ดอยู่ข้างในจ้ะ เดี๋ยวยายก็จะเก็บไปโรยอีกนะคะ ไปเพาะอีกให้มันสวย มันไม่โรยนะถ้าเราไม่เก็บนะคะ เพื่อนๆเรียกดอกอะไรคะ เป็นอะไรเองร้องทำไมฮะ นี่นี่มาชมดอกไม้ด้วยสิ เร็ว มาชมดอกไม้กับยายด้วยจ้ะ มีหมา หมายายสองตัว เขาร้องไม่รู้เขาร้องอะไรจ้ะ มาทางนี้เร็ว มา มาอยู่ข้างหน้าเร็ว เดินตามยายนะคะ เอาไปฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมอีกนะคะ วันนี้ อันนี้ข้างๆบ้านนะคะ นี่แวะมาชม ผักอีกนะคะ สวยนะคะ อันนี้ผักกาด ขาวเล็กๆนะคะ กำลังน่ากินมากค่ะ อันนี้ผักชี มีผักชีด้วยจ้ะ ผักกาดขาวสวยกำลัง จิ้มน้ำพริกอร่อยนะคะ เดี๋ยวยายก็จะเก็บไปจิ้มน้ำพริกปลาทูอร่อยค่ะ ใส่ปลาร้าด้วยจ้ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบจ้ะ บางทีเขาก็ใส่ปลาจ่อมนะคะ สวยนะคะ ติดกับดอกไม้ เพื่อนๆเรียกดอกอะไรจ๊ะ พอดียายไม่รู้ชื่อยายก็ตั้งชื่อให้ว่าดอกบานไม่รู้โรย เดี๋ยวยายก็จะเก็บใบ เก็บดอกที่มันสุกเนี่ย นี่มันมีเม็ดข้างในนะคะ เม็ดมันสวยด้วยจ้ะ ออกดอกมาหลายวันแล้วนี่ มันไม่เหี่ยว มัน มันเก็บได้นานนะคะ เวลาทำกับข้าวก็มีผักข้างๆบ้านอยู่ เก็บตอนไหนก็ได้ค่ะ นี่อยู่ข้างๆบ้านค่ะ อันนี้ผักบุ้งก็เก็บไปก่อนแล้วค่ะ มีกระถางหางจระเข้ด้วยจ้ะ สวยมากค่ะ กำลังโตอร่อย ถ้าเก็บไปอร่อยมากจ้ะ อันนี้ปลอดสาร ปลอดสารเคมีไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะ ใส่ปุ๋ยใบ ใบไม้ค่ะ สวยมากค่ะ แต่ผักชีไม่ค่อยสวยนะคะ ผักชีลาวไม่สวย อันนี้หางจระเข้ค่ะ และมีต้นดอกไม้ด้วยดอกอะไร ยายก็จำชื่อไม่ได้จ้ะ เห็นดอกไม้แล้วชอบนะคะ ยายชอบจ้ะ ผักสวยมาก เพื่อนๆของยายแวะมาชมด้วยจ้า อย่าลืมกดติดตามให้ยายด้วยค่ะ สวยนะคะ แวะมาชมดอกไม้ สวยหายากจ้ะ พอดียายเห็นดอกไม้ชอบ เห็นดอกไม้แล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆของยายนะคะ มีทั้งผักกาดขาวด้วยค่ะ ได้ชมทุกอย่างนะคะ มีหมามาแอบยายด้วยนะคะ จ้าแค่นี้ก่อนค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายนะคะ สวัสดีค่ะ